ครับผมก็สวัสดีนะครับก็มาพ้อกันนะกับอีกคลิปหนึ่ง อันนี้เป็นเด่นบน สูตรแรกนะครับที่ผมลงไปให้กับประมาณสิบห้างวดนะครับ สิบห้างวดมันเป็นเลขแค่สามตัวก็ได้เด่นที่ศูนย์ หนึ่ง สองเนาะเบิ่งมันสิมาบ่ อันนี้ก็เป็นเด่นอีกนะครับเอามาส้นกันเบิ่งว่ามันสิมาบ่ สูตรมันบ่ได้ยากนะเพราะว่ามันบ่ได้บวกหลายตัวแต่วิธีการบวก การคิดเดี๋ยวพี่น้องบ่เข้าใจถ้าบวกไปซื่อๆนะ ก็เลยมาบวกให้เบิ่งหน่อยนึงนะครับ ใช้หลักหมื่นนะครับบวกสองคงที่แค่นั้นเองนะหลักหมื่นบวกสองคงที่ ออกสามศูนย์สามแล้ว ต่อไปหลักหมื่นก็คือ ศูนย์อีกนะครับ ศูนย์บวกสองคงที่นะ ศูนย์บวกสองได้สอง สองตั้งใส่ที่ได้สองสามหนึ่งนะครับ ให้เอาสองอ่าตั้งไว้กลางนะมันจังสิถือ สามศูนย์สามมาออกหกสองแปดหกสองแปด เดี๋ยวผมขีดไว้ก่อนตัวที่มันเข้า อันนี้เข้าที่เลขห้านะครับ เลขศูนย์ เข้าที่เลขหนึ่ง เข้าที่เลขเก้า เข้าที่เลขสาม มาได้ทั้งสิบ สิบร้อยหน่วยนะครับ มาที่เลขสองอืม ออกหกสองแปดกับศูนย์อีกคือเก่า ศูนย์บวกสอง หมายคือมีแต่ศูนย์กับอันนี้นะครับนี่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  หลักหมื่นนะครับ จะเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะออกหกสองแปดก็ยังเป็นศูนย์ หกสองแปดงวดต่อไปกับศูนย์คือเก้าศูนย์สามศูนย์สามเทื่อ ศูนย์บวกสอง ได้สอง สองนี่ใส่กลางนะครับเพิ่มหนึ่งลดหนึ่ง งวดต่อไปออกอีหยังเดี๋ยวเบิ่งก่อน หกสองแปดแล้วมาออกอ่าสามศูนย์เจ็ดเนาะ ออกสามศูนย์เจ็ด เข้าที่เลขสาม อืม มันเข้าร้อยสิบหน่วยนะมันเป็นเด่นนะครับ อ่าสามศูนย์สาม นี่เด้อ ออกสามศูนย์สามหลักหมื่นคือหนึ่ง งวดต่อไปคือสองงวดต่อไปคือสามเด้อ ได้หนึ่งบวกสองนะครับหนึ่งบวกสอง เท่ากับสามสี่สอง ออก หกศูนย์สามนะครับหกศูนย์สาม เข้าที่เลขสาม หกศูนย์สาม มันออกสี่สองหกเอ่อสี่สองสี่หกศูนย์สามเนาะเลขสอง สองบวกสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่ใส่กลางนะครับเพิ่มหนึ่งลดหนึ่ง ได้สามสี่ห้า ออกห้าสามแปดนะครับห้าสามแปด เขาจะเลขห้ากับเลขสาม อันนี้มาสองตัวนะครับ ห้าสามแปด มันออกแปดสามห้าห้าสามแปดนะแปดสามห้าห้าสามแปดหลักหมื่นคือสาม สามบวก สองเท่ากับห้า เพิ่มหนึ่งเป็นหก ลดหนึ่งเป็นสี่ งวดที่ผ่านมาบางหันนะครับออก สี่สองสอง เขาที่เลขสี่ ไปที่หลักร้อย เนี่ยออกจากกล้องอืมเอา เขาที่สี่สองสอง งวดนี้ หลักหมื่นคือเลขเก้านะครับ หมื่นคือเลขเก้า เก้าบวกสอง เนี่ยปากกาก็ได้อืม ให้เก้าเด้อเก้าบวกสอง เท่ากับสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งเพิ่มหนึ่งเป็นสองลดหนึ่ง เป็นศูนย์ได้ศูนย์หนึ่งสองนะ เบิ่งมันสิมาบ่ทั้งเบิดนะครับอันนี้มัน สูตรนี้สิ ยี่สิบงวดมันสิผิดอยู่หนึ่งงวดนะครับ ยี่สิบงวดมันสิผิดอยู่หนึ่งงวด เบิ่งงวดนี้มันสิมาให้เฮาได้บ่ศูนย์หนึ่งสองนี่ซึ่งมันชนกับ กับสูตรนี้นะครับ นี่คิดคนละแบบเด้ อ่าสูตรนี้ใช้หน่วยพอสี่หลักหน่วยครั้งที่สี่บวกสี่คงที่นะครับ หกบวกสี่เป็นสิบได้ศูนย์หนึ่งสองไปเลยหกบวกสี่เป็นสิบได้ศูนย์หนึ่งสองไปเลย คิดคนละแบบนะครับมันมาตรงกัน สูตรนี้ หมื่นบวกสองคงที่เดี๋ยวผมเขียนใส่ท้ายๆพี่ไว้ก่อน หมื่น บวกสองคงที่ ได้เท่าไหร่นะครับ เท่ากับ x ให้เพิ่มหนึ่งลดหนึ่ง อืม อันนี้เป็นสูตรมันนะ ไปลองลองคิดลองคำนวณเบิ่งนะทางเบิดมันยี่สิบงวดนะครับผิดไปงวดหนึ่ง ผมคิดใส่กระดาษน้อยๆไว้แล้วล่ะ นะ ตั้งแต่งวดอ่าออกห้าหกเจ็ดคุณเด้อ ลองคิดเบิ่งนะครับว่าสิมาผิดอยู่งวดหนึ่งมาผิดอยู่งวดอ่า ที่ออกแปดเก้าสามนะแต่ที่นี่มื้อนี้ผมคำนวณเริ่มคำนวณให้เบิ่งตั้งแต่งวดที่งวดออกศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับนี่ผมคำนวณให้แต่นี่ แต่ก่อนหน้านั้นมันก็ขึ้นไปอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขึ้นไปอีกแปดงวดนะครับตั้งแต่ห้า หก เจ็ด ไล่มา ไล่มาไล่มานะครับ นี่สูตรมันก็ได้หมื่นบวกสองคงที่ผมได้คิดได้คำนวณเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ ถ้าเกิดสิมาเขียนเด่นเด่นเด่นให้พี่น้องเบิ่งเลิศเดี๋ยวกะเอ้ยจานว่าจะใช้วะ คือสิว่าเด่นว่าสันเฮ็ดให้เบิ่งได้ไปย่างว่าสิว่า ก็เลยมาเฮ็ดให้เบิ่งหน่อยๆนะครับชนกันที่ศูนย์หนึ่งสองเด้อ แต่ว่าสูตรแรกนี่พี่น้องสังเกตนะครับ สูตรที่ผมให้เบิ่งตอนแรกนี่ ได้อ่าเจ็ดแปดเก้านะเก้ามาหลักสิบได้แปด หลักสิบ แปดเก้ามาอ่า เน้นไปที่หลักสิบนะครับห้ามาหลักสิบศูนย์ หกมาสิบร้อยของมันนะครับเก้าก็มาสิบร้อย ศูนย์มาสิบสองมาสิบ ห้ามาหน่วย ศูนย์มาสิบ หกสิมาหลักร้อย สามเริ่มกลับมาหลักสิบสองก็มาหลักสิบหน่วย วันนี้ศูนย์หนึ่งสองตัวใดสิมาหลักสิบนะ และหรือมันสิอาจจะมาหลักร้อยหลักหน่วยก็ได้แต่ว่าผมว่าเน้นไปหลักสิบนะครับศูนย์หนึ่งสอง ซึ่งมันก็มาตรงกับสูตรนี้ ซึ่งสูตรอ่าที่ผมลงให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ มันก็จะไปตะพื้นตะพื้นของมันนะสิบ สิบเคยเข้า หนึ่งไปหลักหน่วย อืม แล้วก็เข้าสิบร้อย อันนี้ไปร้อยกับหน่วยนะเข้าหลักสิบเข้าหลักร้อยเข้าหลักหน่วย ร้อยสิบร้อยนะเบิ่งมันสิมาหลักร้อยหรือหลักสิบหรือหลักหน่วยศูนย์หนึ่งสองนะครับ ก็คือศูนย์หนึ่งสองนี่เด่น แต่ว่าให้เด่นไปอยู่ที่หลักสิบแน่นะ แล้วก็แต้ม อืม เดี๋ยว แต้มนี่ อันนี้ผิดเด้อมันก็ใส่มานะครับแต้มที่ผมใส่มานี่ก็ได้ งวดที่แล้วเบิ่งอยู่หรอมั้งแต่ไอ้นี่งวดที่แล้วบ่ลงนะเพราะว่ามันผิดไปสองงวด งวดเมื่อกี้ออก แต้มรวมสองตัวนะมันออก สี่ สอง สอง ก็คือสี่แต้มนะครับ สี่ สอง สองเข่าที่สี่แต้ม มันกลับมาเข่า วันนี้ที่ ลองใส่ต่ออีกนะครับ มันบ่ได้คิดหลายผมก็เลยเอามาให้เบิ่งซื่อละสิบล่างบวกหน่วยล่าง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ได้แต้มเก้านะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อืม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้เป็นอันแรก อันนี้ก็แต้มคือกัน แต้มอีกสูตรหนึ่งคือกันนี่ อันนี้ก็เข้าอยู่นะ ออก สี่ สอง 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 สองก็เป็นสี่แต้มนะครับ สอง สองนี่สี่แต้ม วันนี้นะครับ หลักสิบครั้งที่สองกับหลักหน่วยครั้งที่สอง อืม สิบครั้งที่สองกับหน่วยครั้งที่สองก็คือ เก้าศูนย์สองเนาะ เก้าศูนย์สอง อ่าได้ศูนย์บวกสองนะครับ ศูนย์บวกสองเท่ากับ สอง สาม สี่ ห้า ได้สองสามสี่ห้า หกอืม เบิ่งตัวใดสิมานะครับ สองสามอ่าเนี่ยออกจากกล้องสองสามสี่ห้าหกเบิ่งตัวใดสิมา มันกระส้นกันที่ สองสามสี่ห้าอ่ะแต้มนี่เห็นปะ สองสามสี่ห้าอันนี้ก็สอง ส่วนที่สองสามสี่หนึ่งบ่ สองหนึ่งสองสามสี่นะ แต่มันก็มีหลายกว่านี้อยู่ดอก อันนี้ก็ผมเอามาให้เบิ่งคร่าวๆซื่อ จริงผมมาร่วมไว้พี่แล้วผมยานผมลืมอืม ผมยานผมลืมผมก็เลยมาร่วมใส่นี่นะอันนี้เป็นแต้มรวมสองตัวบน กับศูนย์หนึ่งสองสามสี่ที่ให้เบิ่งเมื่อกี้นี่แหละแล้วก็สองสามสี่ห้าหกนะถ้าอีกสองสูตรยังไม่ได้ลงให้เบิ่ง นะแต้มนะครับแต้มรวมสองตัวบน แต้มรวมสองตัวบน หนึ่ง เดี๋ยวปากกาคนละสี แต้มสอง สอง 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 นะ หนึ่งนี่มีอยู่สองสูตร สามล่ะสามก็มีอยู่สองสูตร สี่มีอยู่สามห้ามีห้าก็มีอยู่สาม เพราะฉะนั้นนะครับแต้ม แต้มเด่นสุด นี่ผมเขียนอีหยังของผมใส่มันมุนไปปุยแล้วเดี๋ยวผมจะ มาเขียนให้ไหมนะ แต้มที่เด่นสุด ก็คือแต้มสอง แต้มรอง แต้มรองได้เป็นสี่ ห้า เพราะว่าห้านี่ก็ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่กับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรนะครับ แต้มสองสี่ห้า สาม ก็ล่องไปอีกปุ่นละเอา สามเนี่ยมีอยู่สองสูตรเด้ หนึ่งสอง หนึ่งมีอยู่สองสูตร แต่หกกับเจ็ด หกก็มีอยู่สองเอา เจ็ดกับแปดมีอย่างละอัน นะครับ บ่เอา เอาเพราะฉะนั้นแต้มเด่นสุดให้เป็นแต้มสอง สองสี่ห้าเด้อ แต้มนี้ แต้มสองสี่ห้ารองก็คือสามหนึ่งหกนะเป็นแต้ม <coughs> เดี๋ยวผมสิเขียนให้ใหม่อยู่ แต้มรวมสองตัวบน เห็นบ่ เบิ่งว่ามันสิเข้าบ่นะแต้มสองตัวนี่สองสี่ห้าเด่นสุดนะครับ เดี๋ยวผมสิเขียนใหม่อยู่ดอกอันนี้แต้มรวมสามตัว เดี๋ยวผมสิเขียนให้เบิ่งนะแต้มรวมสามตัวนี่ก็ได้ แต้มรวมสามตัว อ่าอย่างสามเจ็ดศูนย์มันคือศูนย์แต้มอย่างประมาณนี้นะสามตัวบวกกันแล้วมันได้แต้มขนาดนี้เดี๋ยวผมสิ เฮ็ดออกมาให้เบิ่งนะครับ โอเคคลิปนี้ก็เอาแค่เด่นไปก่อนนะยังบ่ได้จับเลขก็ได้ เลขยังบ่ได้จับนะครับเด่นศูนย์หนึ่งสองชนกันสองสูตรแล้วนะให้พี่น้องไปหา เด่นของพี่น้องมาแล้วก็เอามาจับชนกันนะครับจับชนให้มันได้แต้มนี่แหละ แต้มสองแต้มสี่แต้มห้า นะจับให้มันได้แต้มสองแต้มสี่แต้มห้าหรือว่าแต้มสามแต้มหนึ่งแต้มหกประมาณนี้นะแต้ม โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้สวัสดีครับ